สวัสดีค่ะพบกับช่องเล่าประวัติเช่นเคยค่ะ วันนี้ช่องเล่าประวัติจะมาเล่าประวัติของทอมดันดี เดิมมีชื่อจริงว่าพันธิวาภูมิประเทศ ปัจจุบันใช้ชื่อว่า ธานัท ทนวัชรนนท์ เกิดเมื่อราวพุทธศักราช 2501 พุทธศักราช 2503 เป็นชาวอำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี มีชื่อเสียงขึ้นมาจากการเป็นนักร้องวงซูซู ที่มีผลงานเพลงที่รู้จักอยู่หลายเพลง เช่น บ่อสร้างกลางจ้อง มายุรา สาวมอญแม่เหมย โดยชื่อทอม ดันดี นั้นตั้งมาจากทอมโจนในภาพยนตร์เรื่อง อินเดียนาโจนและเมืองดันดีเมืองหนึ่งในแคว้นสกอตแลนด์ของสหราชอาณาจักรทอมดันดี จบการศึกษาจากประเทศฝรั่งเศส มีผลงานอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2536 ชื่อ อย่างนี้ต้องตีเข่า มีเพลงที่ได้รับความนิยมคือเพลงชื่อเดียวกับอัลบั้ม ในสังกัดดีเดย์เอนเตอร์เทนเมนต์ ทอมดันดียังมีธุรกิจของตนเองมากมาย เช่น เสื้อยืด ร้านขายต้นไม้ รวมถึงเคยเปิดร้านเนื้อย่างเกาหลีในชื่อทอมดันดี หมูย่างเกาหลีและทอมดันดี ยังได้พยายามผลิตถุงยางอนามัยของตนเองออกจำหน่าย โดยใช้ชื่อถุงยางอนามัยทอมดันดี รุ่นลีลาวดี โดยนำรายได้จากการจำหน่ายมอบให้กับวัดพระบาทน้ำพุ เพื่อช่วยเหลือผู้ติดเชื้อเอดส์ แต่สินค้าของเขาไม่ผ่านการอนุญาตจากคณะกรรมการอาหารและยาอย.เนื่องจากกระทรวงวัฒนธรรมได้ท้วงติงว่าชื่อสินค้าเป็นการใช้คำแบบสองแง่สองง่าม ยั่วยุให้ผู้บริโภคใช้สินค้าเกินความจำเป็น ส่งผลให้เด็กและเยาวชนที่มีวุฒิภาวะที่ไม่เพียงพอหมกมุ่นอยู่กับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ทางกระทรวงวัฒนธรรมจึงทำหนังสือให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ไม่อนุญาตให้ใช้เป็นชื่อสินค้าหนึ่งเขาติดคุกฐานความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ไทย โดยศาลอาญาลงโทษจำคุก 7 ปี 6 เดือน นายทอมดันดี ไม่ขออุทธรณ์คดีจึงจบที่ศาลชั้นต้นในวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 และนอกจากนี้เขายังโดนดำเนินคดีฐานขัดคำสั่งที่ 53/2557 ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติอีกด้วย ปัจจุบันทอมดันดีได้ออกจากเรือนจำมาใช้ชีวิตในโลกภายนอกอย่างปกติแล้ว